สวัสดีครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ วันนี้เข้าใหม่คือแบบเข้าใหม่เลยมาดูยอดนิยมวันนี้ฝนตกเนาะฝนตกนี่ก็คืออากาศบรรยากาศคือถ่ายกลางสายฝนเลยนี่
อุ้ย
ตัวนี้นะ ตัวฮิตเลยอีซูซุ d-max ข้าวหลามตัดดูหน้าเงาเงาเลยฉ่ำๆเลย
อุ้ย
คือมาใหม่เลยเพิ่งมาใหม่เลย
อุ้ยโคตรโหดอ่ะ อุ้ยยางดูแม็กยางดิ
แม็กยางเป็นล้อ TE นะนี่ แล้วดูยางนะหนาเลยเนี่ย
โห
พร้อมเข้าไร่เข้าสวนนะ
เฮ้ยสายลุยไหมเนี่ยนะ
เป็นสายลุยเลยนี่ ก็คือสีดำแล้วก็มีสติกเกอร์
โหโคตรเท่อะ อุ้ย โห
เป็นตัว Highlander นะ
อ๋อ Highlander ตัวสูง
นี่ Highlander ตัวโป่งนี่ซุ้มโป่ง นี่ให้พี่ดูเลยก็คือเดิมๆเลยนะนี่กระไดนี่ใหม่ๆใหม่ๆเลย
อ๋อ อุ้ยกระไดใหม่กิฟเลยอ่ะ
นี่นะ คันนี้นะปี10นะให้พี่ดูเลย นี่ roll bar
เฮ้ยมีช้างด้วย
ของนี่ช้างสยาม มือหนึ่งนี่ถาดรอง
เฮ้ย
เบิกให้ใหม่มือหนึ่งอีก
โอ้
คันนี้นะ
เดี๋ยว
คือว่าของแต่งเนี่ยเยอะมาก
โอ้
แม็กยางนี่พร้อมใช้นี่ กันชนหลัง เบิกใหม่ให้อีก
เบิกใหม่เป็นของ
ก็คันนี้อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะพี่ๆนะ ก็เอามาให้พี่ๆดูก่อนนี่ ตัวนี้เป็นซูเปอร์ไทเทเนียม นี่ปี 10
อ๋อเฮ้ยโอ้โหอันนี้เบิกใหม่เลยไหมเนี่ยใหม่กิฟเลย
คือเบิกใหม่เลย
คอมมานเดอร์
มือหนึ่ง มือหนึ่งเลยทั้ง3ชิ้น
อันนี้คอมมานเดอร์
คอมมานเดอร์
เฮ้ย
อ้าว พร้อมเลยนี่นะ ก็สำหรับพี่ๆนะครับที่เป็น FC นะใครหารถใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลยนะ Isuzu D-Max คันนี้นะ เป็นปี10เครื่อง 3,000 คันนี้เป็นเครื่อง
อ๋อ
3,000 นะ
มีร่องรอยตามการใช้งานนะ
ก็มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานก็ฝนตกเนาะก็อาจจะไม่ได้ให้พี่ดูก็
โอ้โห
โดยรวมแล้วก็คือสภาพสวยนะนี่นะ
ยางไม่ต้องเปลี่ยนเลยเนาะใช้ยาวๆเลยแม็ก
ยางก็คือหนาๆเลย
โอ้โห
แม็กก็คือพร้อมใช้เลย
เฮ้ย roll bar ก็เท่
roll bar เบิกใหม่เลย นี่คันนี้
กระไดใหม่กิฟเลยอ่ะ
กระไดใหม่ๆเลยนี่นะมาดูภายในนะ
อ๋อ
นี่
พวงมาลัย
คันนี้
พวงมาลัยแต่งด้วย
เป็นพวงมาลัยแต่งไป
พวงมาลัยเดิมมีให้ปะ
พวงมาลัยเดิมถ้าพี่ๆเอาก็เดี๋ยวจัดการให้
อ๋อมีพวงมาลัยเดิมให้ด้วย
ก็ให้พี่ดูสภาพแบบว่ามาสดๆเลยนะ
โอ้
นี่เป็นเบาะผ้าเลยนะคันนี้นะ โอ้
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
แอร์เย็นนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่
คันนี้ 3.0 เครื่อง 3,000
อ๋อไม้200,000
210,000 กว่ากิโล
อัน นี้ไม้ตัวใหม่แล้วนะ
ไม้เป็นแบบตัวใหม่แล้วเดี๋ยวมาดู ห้องเครื่อง
โอ้กระจังหน้าใหม่คลิปเลยอ่ะ โอ้
นี่ให้พี่ดูก่อน
เครื่องโคตรนิ่งเลย
เงียบๆเลยนิ่มๆเลย ก็คือเขาเรียกว่าใครหาคือว่าเอาง่ายๆว่าราคาไม่เกิน200,000เอางี้ดีกว่า
เนี่ยนะ
ราคาไม่เกิน200,000
โอ้ย
ให้พี่เอาไปใช้
เฮ้ยสวยสวยสวยเครื่องเงียบด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคโอเคไปแล้วไม่เป็นไร โอเค
คันนี้นะวันนี้ผมมาไวหน่อยเพราะว่าสภาพอากาศอะไรอย่างงี้เนาะก็พยายามที่จะ
อ่ะ
ตอนเนี้ยผมบอกได้เลยจากคลิปนี้ไปนะ d-max จะเยอะ
อ่ะ
ก็คือคันเนี้ย ก็คือว่าราคาไม่เกิน 200,000 นะ คันนี้นะเป็น
อืม
d-max Highlander นะครับ
อืม อ่ะ
3.0 ปี 10 เอาไปเลย 189,000 บาท
อุ้ยไม่ถึง200,000ด้วย
ไม่ถึง 200,000 แบบนี้เอาไปเลย
แล้วแต่งอย่างเงี้ยนะ นี่ดูช่วงล่าง
189,000 บาท พร้อมชุดแต่งนะ roll bar กันชนถาดรอง
นี่
คือใครหาเข้าไร่เข้าสวนนะ คันนี้นะ ผมบอกเลยตอนเนี้ย คันสุดท้ายแล้ว
อ่า
คือมีคันเดียวแต่ว่า
อันนี้ปี 2010ใช่ปะ
ปี 2010 แต่ถ้าเกิดเป็นปี 2013 2015 4 ประตูแคปมีแน่นอนเดี๋ยวมีมาให้ชมแน่นอนสวยๆเลย
อ่า มี แน่นอนนะ อุ้ยแต่ผมชอบอันนี้ว่าอันนี้มัน
แต่คันนี้คือราคาไม่เกิน 200,000 พี่ๆท่านใดอยากหาเข้าไร่เข้าสวน
อ่า
หรือไปใช้งานในชีวิตประจำวันเดินทางไกลได้หมดเลยนะครับ
อ่า
เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
อ่า
ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ
โอเคนะปิดฝากระโปรงหน่อยดิ
ก็คันนี้นะ เขาเรียกว่า พร้อมใช้งานเลยก็เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นนะครับ
อ่า
ก็ เอาไปให้พี่ๆที่สำหรับเป็น FC หรือว่าเข้ามาดูใหม่นะครับ เข้ามาติดตามใหม่นะครับ
อ่า
ก็คันนี้189,000 บาทเนี่ย ผมรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้
โอ้ยโรโบให้ด้วยเฮ้ยผมขอนี่หน่อยได้ไหมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หน่อยได้ไหม
นี่ ดูเลยแต่ผม น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็คือถ้าเราถ่ายไปนี่ก็คือพร้อมใช้เลย
อ่ะได้ป่ะ
อ่ะจัดไป
แจ๋ว
จัดโปรโมชั่นนี้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่
เออ
นี่แล้วดูหูคือผมชอบเลยคือ ดูหน้านี้เนี่ย ให้พี่ดูไว้
มันสวยมากเลยนะดูดิอ่ะอ่ะ
คือมันสวยมันเงาแวบเลย
อ่ะอ่ะ
แต่นี่นะถ่ายตอนฝนตกก็อาจจะมี
นี่นี่นี่
ริ้วรอยบ้างอะไรบ้าง แต่คือโดยรวมเนี่ยสวยกิ๊บเลย
สวยนะ
สวยสีดำเลย ก็ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ อ่ะโทรมา ใครจะจองใครจะอะไรก็พี่ๆโทรมาสอบถามผมได้เลย
คันที่แล้วอ่ะเราเป็นปี007ใช่ป่ะลงปุ๊บราคาเนี้ยขายเลย
ได้ 07แต่นี้เป็นปี 10
โอ้ย ใหม่กว่าด้วยแต่ราคาเดิม
อ้าว ราคาเดิม 189,000 บาทนี่
อ่ะ
อ่ะให้พี่ดูเลย ก็ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0922559241 นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆนะท่านใดที่ดูติดตามผมอยู่เนี่ย
อ่ะ
ก็ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
โอเค
โอเคนะวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวดูไกลๆก่อนนี่ดูโห
โคตรสวยเลย
วิ ดูแบบไกลๆคือดูโหดมากอ่ะ มีลงโบง roll bar มีขนของ คือแบบ โหให้ดูมิติไกลๆนะดู มีเงาเงาตัวปี11ตัวปี10นี่ก็จะเงาเงานะครับ นี่มันก็จะมีตัวเงามาจากโรงงานเขาเลย อันนี้รีวิวเพิ่มเติมนะก็มีริ้วรอยหน่อยนะครับเมื่อกี้ไปไว้หน่อยพอดีฝนมันลงเม็ดอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับแต่ของเต็มของแน่นเลยคันนี้สวย ป้ายทะเบียนนี่มีครบหมดนะครับผม โอเค